พิเศษที่สามารถเล่นแอปได้ มันจะมี Play Store ให้เราไปโหลดแอปมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Messenger Facebook หรือว่าจะโหลดมาเล่นเกมนะครับผมก็จะลองใช้
และ
Facebook ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับเราสามารถไถฟีดใน Smartwatch ได้เลย รุ่นนี้เขามีลำโพงในตัวนะครับ เวลาที่เราดูวิดีโอมันก็จะมีเสียงออกมานะ รุ่นนี้เขาสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และเชื่อมต่อบลูทูธก็จะสามารถเชื่อมต่อหูฟังได้เหมือนกันนะ
มัน
การตอบ Line Messenger นะครับ เราสามารถตอบผ่านเสียงได้เลย แน่นอนครับเขาก็มีไมค์ในตัวนะสามารถใส่ซิมได้นะครับ
ตัวนี้
และสามารถโทรออกรับสายผ่านสมาร์ทวอทช์ได้เลย และตัวสมาร์ทวอทช์นะครับก็จะมีความพิเศษหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด วัดการนอนหลับ นี่ครับมันก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่ตรงนี้นะ ปัดลงมานะครับก็จะสามารถอ่านข้อความเหมือนกับมือถือเลยนะสามารถเคลียร์แรมได้เหมือนกับมือถือเลย
สาม
โหมดออกกำลังกายเขาก็มีมาให้ถึง ร้อย รายการเลยนะครับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมว้าวที่สุดก็คือมันสามารถเล่นเกมได้นะครับกล้องในตัวด้วยเอาดีๆ
มี
หรือจะดู map ในสมาร์ทวอทช์ก็ตามใจคนดูเลยนะครับจะลงไปดูใน
หรือ
map ก็ มันเข้าไปดูได้เหมือนกันนะ และถ้าเทียบกับราคานะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่แพงเลยนะ
อันนี้
จะเป็นของแถมในกล่องนะครับ เราจะได้สายสมาร์ทวอทช์มา สี่ เส้นเลยนะ แถมฟิล์มกันรอยก็มีมาให้ ที่สำคัญหูฟังเขาก็แถมมาให้นะ เคสกันรอยก็มีมาให้ สเปคหน้าจอเขาก็เป็น AMOLED นะครับก็คือการป้ายยา
และนี่
เค เค Tick Smartwatch Ultra สาม นะครับ สามารถตามในตะกร้าได้เลย